Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ 24 วันที่ 4 มีนาคม 2564 ระหว่างทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดปะทะชลบุรี เอฟซี เป็นลูกยิงของสมคิดชำนาญศิลป์ในนาทีสุดท้าย ที่ทำให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดชนะชลบุรี เอฟซี ไป 4-3
มาที่สมคิดชำนาญศิลป์ครับ สมคิดเจอกับนพนนท์ สมคิดเอายังไปต่อมีชานรงค์มาช่วยครับสมคิดเอาพลิกหนีไม่ได้สมคิดจริงลูกที่เสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
แซงนำ4-3ครับเกิดอะไรขึ้นที่สิงห์สเตเดียมครับสมคิดชำนาญศิลป์นาที91ครับ
โอ้โหนี่ถูกโฉลกกับชลบุรีมากครับสมคิดชำนาญศิลป์ประตูแรกที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้ในการยิงชลบุรีนะครับในเกมที่ไปเยือนชลบุรีวันนี้มายิงประตูแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฤดูกาลทั้งซีซั่นยิง2ลูกครับยิงชลบุรีไปไกลแล้วดูลูกนี้ชาญรงค์พลาดนพดลก็พลาดครับปล่อยให้หมุนแล้วขวาอูชนินเองก็ทิ้งที่ว่างตรงเสาแรกไว้พอสมควรเลยครับแล้วสมคิดก็ยิงแม่นด้วยครับมุมก็มีแค่ตรงนั้นนะครับยิงได้ดีมากครับเท้าขวาครับ
โอ้โห ครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะม้วนตัวกลับมาครับสมคิดชำนาญศิลป์ชาญรงค์ปล่อยครับแล้วก็นพนนท์ก็ปล่อยไม่ตามครับแล้วปล่อยจังหวะนี้สมคิดม้วนตัวกลับมายิงด้วยเท้าขวาครับบอลพุ่งเข้าประตูเรียบร้อยเลยครับชนินปัดไม่ทันแล้วครับ
ZENSE Football.